สวัสดีครับท่านผู้ชมอ้ายวีระคนชัยภูมิ หลังจากที่ไปขุดนะครับ ไปขุด สมุนไพรนี่คือ รากเคียไทยสงเด้อ รากเคียไทยสงรากประสงนะครับ แล้วก็สิเอามา เอามาล้างน้ำนะครับ ซึ่งการตอนขุดนั่นบ่ได้ทำคลิปเด้อท่านผู้ชมบ่ได้ทำคลิปให้เบิ่งเพราะว่าโทรศัพท์มันมันเคลื่อนมันคาดเคลื่อน มันบรรจุภาพบ่ได้ก็เลยบ่ได้ ก็เลยบ่ได้ถ่ายนะครับ บ่ได้ถ่ายเดี๋ยวมาล้างน้ำแล้วก็สิเอาไปหั่นนะครับ ไปหั่นตากแดด อันนี้คือราก รากเคียประสงค์รากเถาประสงค์นะครับ สวยงามมากนะครับ เสียดายบ่ได้เฮ็ดคลิปตอนขุดเด้อท่านผู้ชมเด้ออย่ามากันเด้อ ล้างเสร็จเรียบร้อยก็จะเอาไปหั่นนะครับ หลังจากที่ล้างเสร็จแล้วนะครับ แล้วก็จะเอามาหั่นนะครับ เอามาหั่นเป็นชิ้น นี่นะครับอ๋อบ่ต้องหั่นท่อนใหญ่ หั่นท่อนนี้ สำหรับเขาตอนใหญ่สินะครับตอนใหญ่ที่เขาก็พา ผ่าครึ่งนะครับ เราต้องพา ถ้าบ่พามันนานแห้ง สำหรับใจของเขานะครับ มันจะเหมือนเป็นแป้งนะครับ เป็นแป้ง นี่เป็นแป้งเด้อท่านผู้ชมเด้อ บ่แม่นเป็นไม้นะครับ เป็นแป้ง สำหรับรากประสงค์รากเคียไทยสงนี่เด้อท่านผู้ชมเด้อ เขาช่วยบำรุงร่างกาย บำรุงกำลัง เสริมกำหนักพ่อบ้านแม่บ้านได้เป็นอย่างดีเด้อครับเด้อเขาเอาไปดองรวมกับสมุนไพรตัวอื่นนะครับ อันนี้ที่ผมทำนี่ผมก็จะเอา เอาไว้ไปรวมชุดเด้อครับเด้อ ไปรวมชุดดองนะครับ ซึ่งตอนนี้ผมหามาได้แล้วมี รากกำยันตัวเมียได้มาแล้ว สั่งจากสุรินทร์มาเรียบร้อย แล้วก็รากผักโหม รากผักโหมก็ได้แล้วรากตำลึงก็ได้แล้ว เหลือรากไทสงนะครับ รากไทสงกำลังเทศอยู่นี่แหละ และก็ราก อ่าตดหมา รากเคี้ยวตดหมาเนาะครับเนาะ รากเคี้ยวตดหมา ซึ่งรากเคี้ยวตดหมายังยังบ่ไปหานะครับ อดใจรอด้วยครับเด้ออดใจรอนะ เบิ่งมีแต่มีแต่งามๆทั้งนั้นนะครับ เราต้องไปเฮ็ดไงนะครับ ถ้ามันใหญ่เขาก็ เขาก็พาอีกนะครับถ้ามันใหญ่เขาก็พาอีกมันจังแห้งไว้หอมนะครับท่านผู้ชมหอมขนาด เขาดมเบื้องนี่หอมนะครับหอมสุดยอดของสมุนไพรอีหลีเนี่ย พาครึ่งนะครับพาครึ่งเพื่อให้มัน ให้มันชิ้นน้อยให้มันได้แห้งเร็วนะครับเนาะ แต่ว่าช่วงนี้มันแดดดี บ่แม่นหน้าฝนมันก็แห้งอยู่ดอก เสร็จเรียบร้อย นี่นะครับสำหรับรากเคียไทยสง รากเถาประสงค์ที่ไปขุดมานะครับ ที่ไปขุดมา ตอนนี้เฮ็ดเสร็จเรียบร้อยแล้วก็จะนำไปตากแดดนะครับนำไปตากแดดให้มันแห้ง ตากแดดตากแดด นี่นะครับรากผัก นั่นคืออ่าเถาเถาตำลึงรากตำลึงนะครับรากผักโหมตอนนี้ผมมีแล้ว และอันนี้คือรากไทยสง เดี๋ยวผมจะรวมชุดนะครับ รวมชุด รอเด้อท่านผู้ชมเด้อผู้ใดที่ต้องการ อยากได้สมุนไพรดีๆ ไปดองสุราดื่ม บำรุงร่างกายบำรุงกำลังบำรุงกำลังเสริมพลัง ผู้อ่าที่อ่อนเปียเพลียแหลงเด้อพี่น้องเด้อกินข้าวยามแลงนอนเซยนี่แหละของดีทั้งนั้นนะครับที่ผมทำมาดีเด้ออดใจรอนะครับสำหรับคลิปนี้ก็สิขอจบลงเพียงเท่านี้นะครับ สวัสดีครับผม